เฮียคะเฮียได้ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทมานานกี่ปีแล้วคะ
ใช้ ได้แค่ประมาณ สองปีเศษนะฮะ
ค่ะเป็นยังไง
เพราะว่า ผมเป็นมือมือใหม่นะฮะที่ปลูกทุเรียน นะครับทีแรกปลูกมาสี่ร้อยต้น แล้วก็ ใช้ปุ๋ยทั่วไปมันมันก็ไม่โอเค ผมก็มาเจอในเพจของลุงตู่เนี่ยนะ นะ ผมก็เลยมาใช้ดูนะฮะ ปรากฏว่า ใบ สวยและต้นสวยมาก ตอนนี้ก็ สองปีสิบเอ็ดเดือน ปีหน้าก็สามสามปีเต็ม ว่าจะทำลูกแล้ว
เดี๋ยวนี้เรารีบหมดสำหรับแบล็คแคท
นะ เนี่ยก็
พร้อมแล้วเหรอคะดูทรงพุ่มเลยพร้อม
ต้อง ต้องขอบคุณแบล็คแคทนะทรงลูกพร้อมนะฮะต้นใหญ่มากนะ กับ
อันนี้ก็รวมแล้วทั้งหมดก็
รวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยต้น
โอ้ สุดยอด
ก็แสดงว่า อ่าพอไปใช้แล้วมันดีขึ้นมีกำลังใจปลูกต่อ
ใช่ครับ
นะ
ครับผมก็ก็มีกำลังใจปลูกต่อ
แล้วทั้ง แล้วทั้งเจ็ดร้อยต้นสวยหมดทั้งเจ็ดร้อยไหมคะ
สวยครับ
สวยนะคะต้องขอบพระคุณเฮียสมชาย
นะ ก็ลุงตู่ไปดูเนี่ยก็บอกว่าต้นสวยมากใบก็สวยนะ
เราจะมาทำดอกพร้อมกันตอนอายุครบสามปีนะคะ
ครับ สามปีนะฮะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกันยานี่จะฉีดฉีดสาร
เดี๋ยว เฮ้ยกันยา
ได้ประมาณก็สามร้อยต้น
น่ะ นะคะเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าหนูจะไปเยี่ยมที่ระยองนะคะ
นี่แหละ ครับ อ่า
ได้
แกลง
อำเภอแกลงนะคะขอบคุณเฮียสมชายมากๆเลยนะคะ
ครับ